ครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับแล้วก็เกม PES 2016 นะครับหรือว่า Pro Evolution Soccer 2016 นะครับตอนนี้เรากลับมาพาทีมชาติลาวเข้าโหมดชิงแชมป์โลกต่อกันแล้วนะครับตอนนี้เราถึง EP ที่ 5 แล้วอยู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เกมที่แล้วเนี่ยเราผ่านใครมาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงครับเกมที่แล้วเราผ่านทางด้านเดนมาร์กมาได้นะครับ3-2 ตอนนี้เราจะมาเจอกับอุรุกวัยครับทีมชาติอุรุกวัยที่มีลุยส์ ซัวเรสกับเอดิสัน กาวานี่เป็นกองหน้านะครับถ้าเราผ่านอุรุกวัยไปได้นะครับเราจะลุ้นเจอ ในรอบรองนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีหรือว่าฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็ต้องมาผ่านอุรุกวัยให้ได้ก่อนนะครับ นี่ครับหนทางความยากลำบากที่เรา มาสู้มาดวลกันนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมคู่นี้กันเลยครับทีมชาติลาวพบกับทีมชาติอุรุกวัยนะครับในการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกนะครับในเกม PES 2016 ครับฝึกภาคฝึกบรรยายไทย by เก่ง PC Gamer นะครับผมไปรับชมกันเลยครับ ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับที่channel นี้นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกครับเกม PES 2016 บรรยายไทยนะครับ คู่นี้ครับระหว่างทีมชาติลาวพบกับทีมชาติอุรุกวัยนะครับเดินทางมาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องบอกว่าขออภัยที่ให้แฟนๆรอนานนะครับกับการเล่นโหมดชิงแชมป์นะครับเพราะว่า ผมทำคลิปได้วันละ1คลิปนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงชาติของทีมชาติอุรุกวัยครับ ครับผมลำดับต่อไปนะครับเพลงชาติของทีมชาติลาวครับ เอาละครับเสร็จสิ้นพิธีการในสนามครับก่อนที่จะเริ่มแมตช์สำคัญของทั้งสองทีมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อผู้เล่นของฝั่งทีมชาติลาวกันก่อนนะครับ สวัสดีครับผู้รักษาประตูเป็นแสงพระจันทร์บุญทิสารนะครับกองหลังมีอุดมสิทธิ์สิงห์รัศสมบูรณ์ครับพิมพ์แก้วคำลานะครับทศนิราชศรีบุญเรืองจันทาพรนะครับกองกลางมีมโนรมพรมสุวรรณทีนี่บุญมาลัย แก้วเวียงเพชรฤทธิเดชครับผมสุอาพร วงเจียงกำนะครับผู้รักษาโคเจริญและก็กองหน้าสุขจินดานาถผาสุขกับฝั่งของทีมชาติอุรุกวัยนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับเฟอร์นันโดมุสเรรากองหลังมีเดโกโกดินครับมาติน กาเซเรสมักซี่เปเรราอาบาโรเปเรราครับกองกลางมีอาบาโรกอนซาเลสนิโคลัสโดเตโร กัสตันมิราเลสนะครับคริสเตียนโรดริเกสกองหน้าเป็นรุยโซเรสคู่กับทางด้านเอดิสันกาวานี่ครับ เขียวเริ่มเกมนะครับทีมชาติลาวได้ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่ามุมกล้องมันใกล้ๆเกินไปครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะ ใกล้ไปไหมครับขอปรับนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ Dynamic Wide นี่ครับดูแบบไกลๆเอาแล้วกันเนาะ นี่ครับมันปรับได้นะครับเวลาปรับมุมกล้องโอ้เดี๋ยวได้บอกพอดีครับเวลาปรับมุมกล้องก็ เวลาที่เรา stop เกมก็มาที่ Camera Setting เนี่ยครับ Camera ที่แปลว่ากล้องนะครับแล้วก็ปรับแต่ง Setting กดเข้ามาเราก็เลือกได้เลยครับ เลือกรูปแบบของกล้องเราก็ปรับเอานะครับว่าชอบแบบไหน ถ้าอยากให้สูงก็ดันขึ้นให้สุดแบบนี้ครับให้ซูมให้ใกล้ไกลขนาดไหนโอเคครับ ไกลไปไหมอ่ะ เริ่มเกมนะครับทีมชาติลาวเล่นกับอุรุกวัยในรอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอลชิงแชมป์โลกในเกม PES 2016 นะครับ จันทพรวงกับโรดริเกสตามไล่บอลไปนี่ครับเสียงจะเงียบนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เล่นเอาให้มาที่ทีนี่บุญมาลัย เอากระเบิ้ลคืนมาติครับทีนี่บุญมาลัยแต่เราซัดด้วยขวาลงมาได้ครับยิงลูกนี้เอ้าโอ้โหเซฟได้ยังไงครับโอ้โหเกือบขึ้นนำก่อนครับทีมชาติลาวโอ้อุรุกวัยเกือบโดนครับหลุยส์โซเรสมาแล้วโซเรส เจอกับ พิมแก้วคำลาครับอยู่กับทีมชาติลาวลุยก่อนเลยครับเปิดเกมมา เบิร์นคืนครับเรา ย้อนกลับมาติด กาเซเลสลูกช้าครับกาเซเลสดูความขยันครับอุรุกวัยมาเล่นชะล่าใจไม่ได้เลยครับเปเรด้า นี่ครับต้องระวังลุยส์โซเรสสุดยอดกองหน้าของอาร์เจนตินของทางด้านบาร์เซโลนานะครับต่อไปไม่ใช่อาร์เจนตินานะครับเอาแล้วก็ตอนนี้มาต่อแล้วครับทีมชาติลาว พุทธสายโคจาเริญเลี้ยงลุยขึ้นมาเองครับแหมวนรอเพื่อนติดแน่นไปหมดครับ คือกลับมา มโนรม โอ้ดูครับอุรุกวัยให้ทีมชาติลาวได้ครองสบายๆแล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะครับเพราะว่า speed ของเราในสู้เขาไม่ได้แต่ว่าเราค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยๆครับมาแล้วพลิกจังหวะนี้ โดนสไลด์ดักไว้เปเรล่า งัดมาครับให้กับเก่าวันนี้แต่ว่ายังมีคนนี้อยู่ครับอุดมสิทธิ์ ช่วยไว้ได้เอาดึงไกลไปหน่อยครับเกือบไป ไปครับตอนนี้ จะล็อกเข้าในไม่ได้ครับไม่ผ่านเดโกโกดินโซเรสเบิร์นแล้วมาที่โซเรสเกือบหลุดแต่ว่ามาต่อครับโซเรสจังหวะนี้ดึงมากาวานี่หลุดขึ้นมาแล้วครับเบิ้ลมาที่โซเรสยิงลูกนี้ติดโต โดนนำก่อนเลยครับตอนนี้อุรุกวัยขึ้นนำทีมชาติลาวไป1-0ครับโอ้โหครับจากหลุยส์โซเรสครับแห่งฤทธิ์เลยครับแหมพูดไม่ทันไรครับเราโดนก่อนแล้วครับ โอ้โหก็เป็นความผิดพลาดในเกมรับนะครับสวนกลับมาครับอุรุกวัยแล้วได้เลยครับ 1-0 ครับหลุยส์โซเรสครับ โอ้โหผมยังตั้งตัวไม่ทันนี่ครับให้มาจังหวะแต่แล้วมันไม่ผ่านครับวันนี้จำเป็นต้องส่งทีมแก้วคำลาลงมานะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยของทีมชาติลาวนี่ไม่พร้อมที่จะเล่นในเกมนี้นะครับโอ้โหยิงลอดขาของแสงประจันบุธิสารเข้าไปครับทำให้อุรุกวัยนำไปก่อนนะครับ1-0ครับเขาอยู่กัน2คนครับ แต่ว่านี่ครับการจ่ายบอลที่แม่นยำของเอดิสันกาวานี่ครับ สุดยอดจากคนหนึ่งจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอาละครับนำแล้วครับ 1-0 อุรุกวัย โอ้เราแพ้ไม่ได้นะครับถ้าแพ้นี่คือเราตกรอบเลยครับเอาสู้กันต่อไปครับตามอยู่1ลูกทีมชาติลาว จันทพรให้จังหวะนี้มาเลยครับชิงเร็วเหมือนเดิมสไตล์ บอลพวกเขานี่มุ่งมั่นแล้วก็สู้เต็มที่เลยครับให้มาโอ้โหติดครับ โรดริเกส ให้มาที่กอซาเลส ชิปยาวมาครับต้องระวังครับความแข็งแกร่งความเร็วของเอดิสันกับวานี่นี่ ปล่อยให้เขามีเวลามากไม่ได้ครับเบิร์นแล้วคืนกลับมาครับดูทีมชาติลาวเล่นสวยครับจังหวะนี้แล้วพลิกมาโอ้โหจะงัดให้ไม่ถึงครับสุกจินาแต่ว่ายังได้เร็ว เบิร์นไปแล้วครับจังหวะนี้ตรงกลางขออยู่สุกจินาแล้วให้มาจังหวะนี้หลุดขึ้นมาบ้างแล้วเลือกแล้วยิงโอ้โหตีเสมอครับ1-1ครับนี่แหละครับความโอ้โหมุ่งมั่น และก็เล่นอย่างเข้าอกเข้าใจครับนี่ครับแก้วเวียงเพชรฤทธิเดชครับโอ้โหตีเสมออย่างเร็วเลยครับให้กับทีมชาติลาวเสมออุรุกวัยไป1-1ครับเซ็งเลยครับเฟอร์นาโดมุสเรล่า โอ้พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับทีมชาติลาวครับ อันนี้ผมควบคุมฝั่งทีมชาติลาวอยู่นะครับ ก็พยายามเล่นสู้เต็มที่เลยครับดูกับการชิ่งเร็วนี่ครับคืนกลับมาแล้วให้ครับ สุกจินาให้ไม่รับหน้าครับเราเห็นเราให้เลยครับเสียตำแหน่งครับเดโก้โกดินโอ้โหโดนเลยครับ1-1ครับเอาละครับเกมนี้สนุกแน่ฟุตบอล ชิงแชมป์โลกนะครับพาทีมชาติลาวชิงแชมป์ในเกม PES 2016 บรรยายไทยนะครับ ตอนนี้เสมอกัน 1-1 ครับมาเริ่มกันใหม่ กอนซาเลส ฮาบโรกอนซาเลสให้ที่หลุยส์โซเรสช้าเลยครับโซเรสจังหวะนี้มาไอดี้บุญมาลัยครับหายเจ็บกลับมาช่วยทีมให้ กับสุกจินดาโอ้มาต่อกับสุกจินดา เลี้ยงไม่ผ่านติด เอาจ่ายก็ไม่ดีเหมือนกันครับ โรเดโรสายยาวขึ้นมาโซเรสขึ้นมงเอ้าบอลไปถึงเอดิสันกับวันนี้อย่างดีที่มาช่วยไว้ได้โอ้ยดูครับตอนนี้เกมแรกกันแล้ว เอากับให้ไปสุกจินดาคืนก่อนครับ ขึ้นเร็วไม่ได้ก็ใจเย็นครับ รามิเลส นี่ให้มาเติมขึ้นมาแล้วครับทางด้านทศศิราช แล้ววิ่งทำทางไปแล้วจังหวะนี้ยังไม่ให้รอเปิดเข้าไปข้างในครับโค้งเข้ามาอย่างนี้เสาสองขึ้นมงไม่ถึงมงทีไม่หวังครับกาเซเลสแต่ว่าไปช้าเองครับนี่แหละครับจังหวะช้าแบบนี้โอ้ยสุกินา ยังยิงไม่ได้ดูครับจังหวะเล่นชิปมาให้หลังเวลาขึ้นมาบ้างแล้วพักอกแล้วส่งมายิงแบบนี้โอ้โหติดเซฟอีกแล้วโอ้โหมุสเซล่าป้องกันยังไม่เสียประตูครับอุรุกวัยทีมชาติลาวได้ลุยต่อครับเอาเลยครับทำจริงเร็วแบบนี้ ดูครับไปทางซ้ายหลุดขึ้นมาครับแล้วตัดเรียดทันทีโอ้ฉลับเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห2-1ครับตอนนี้ทีมชาติลาวขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โหไม่ได้เจตนาเลยครับลูกนี้ เซ็งหรือเปล่าครับ โอ้โห โดนก่อนเลยครับตอนนั้นมาตินกอนซาเลสเป็นความผิดพลาดครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับเล่นเร็วนะครับของทีมชาติลาวดูครับให้ ไปทางซ้ายแล้วจ่ายตัดเรียดเข้ามาครับแล้วจังหวะเจ้าตัวจะช่วยป้องกันประตูเลยครับ โอ้จะสกัดแต่ว่าไปเข้าประตูตัวเองตอนนี้นำอุรุกวัยอยู่2-1แล้วครับ <laughs> ก็เล่นสนุกสนานนะครับแล้วก็ฝึกภาคฝึกบรรยายไทยนะครับไม่ถูกอกถูกใจประการใดในขออภัยแฟนๆทีมชาติอุรุกวัยด้วยนะครับผม เอาละครับแมตช์นี้มอบพิเศษให้กับ เพื่อนๆชาวลาวที่ดูรายการของเราอยู่ด้วยแล้วก็เพื่อนๆที่รับชม channel เก่ง PC Gamer นะครับ ขออภัยที่ผมทำคลิปน้อยลงช่วงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นช่วงสอบด้วยแล้วก็ ช่วงสำคัญนะครับที่จะ ต้องดูแลสุขภาพครับเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนครับตอนนี้มันร้อนแล้วทีนี้ พอดึกๆมามันจะแสบตามากนะครับจังหวะเอาแล้วให้มาตรงนี้ทางขวาขอแล้วให้มาทะลุช่องมาเอาแล้วเกี่ยวได้จังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหติดเซฟ ดูครับโอกาสขึ้นนำ 3-1 เรายังทำไม่ได้ โอ้โหไม่เป็นไรครับลุยต่อ สุกินดาไปรับบอลครับจาก โอ้เราไปเกี่ยวอย่างนี้ครับแหมคืนกลับมา ไม่ดีครับ แต่ยังแย่งได้อยู่เอาแล้วครับตอนนี้กลายเป็นบอลของทีมชาติลาวที่สร้างความกดดันให้กับอุรุกวัยได้เยอะแล้วครับ ลูกกับชิงกันเร็วมากแล้วต่อจังหวะหนึ่งจังหวะแบบนี้ขึ้นจับมาครับสุกินดาแล้วตาหวัดมาให้โอ้โหแล้ววิ่งเลยโอ้โหทำไมไม่ยิงกดส่งไปก่อน โอ้โหครับไปจังหวะลุยขึ้นมาบางจังหวะนี้โอ้โหจริงๆครับเอาเลยครับลุยกันต่อ อย่างเงี้ยดูจังหวะชิง 1-2 ครับเล่นเร็วนะครับเล่นเร็ว ดึงหลอกกลับมาได้ยังได้อยู่ครับยังไม่พลาดท่า เจาะซ้ายขวานี่อุรุกวัยตั้งเกมไม่ได้ครับทีมชาติลาวลุยต่อขึ้นมานี่ครับจ่ายบอลเร็วครับหนึ่งจังหวะ เข้ากลางครับทศศิราช กอซาเลสโอ้เราให้ไม่ดีจังหวะนี้เอาซัวเรสหลุดขึ้นมาครับ โอ้โหตอนนี้งานเข้าครับต้องดึงจังหวะให้ดี ต้องนี่แหละครับ โซเรสไปช้าครับแล้ว ทำให้ไม่ได้เปรียบครับโอ้โหทีมชาติลาว จบครึ่งแรกครับนำอุรุกวัยอยู่2-1ครับในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับพาทีมชาติลาวชิงแชมป์โลกในเกม PES 2016 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับ 70% ครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์สำคัญในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ นี่ครับโดนขึ้นนำไปก่อนนาทีที่16ครับจากลูกยิงของหลุยส์โซเรสครับนะยิงลอดขาทางด้านแสงพระจันทร์บุญทิสารเข้าไปครับ ต้องบอกว่าครึ่งแรกนี้รูปเกมของทีมชาติลาวทำได้ดีกว่ามากนะครับครองบอลได้เยอะกว่าจริงๆแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสทำประตูครับนี่ครับจังหวะตีเสมอครับลูกยิงของ แก้วเวียงเพชรนะครับฤทธิเดชครับ จากลูกให้ของสุขอาภรณ์ครับดูครับเห็นแล้วให้ครับคือเล่นด้วยยิงก็ไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าตำแหน่งการยืนของ เฟอร์นันโดมุสเรดานี่เสียตำแหน่งไปแล้วครับตีเสมอครับแล้วก็ดูจังหวะขึ้นนำนะครับลูก นี่แหละครับ มาตินกาเซเลสครับสกัดเข้าประตูตัวเองไปก็คือเจตนานี่จะเคลียร์บอลทิ้งแต่ว่าเขาวิ่งมาแล้ว ลูกตัดเข้ามานะครับตัดเข้ามาแล้วจะวิ่งมาสกัดแล้วบอลมันเปลี่ยนทางนี่ครับเข้าประตูตัวเองไปครับสไลด์ก็ไม่ทันเลยครับ นี่ก็เป็นไฮไลท์ในช่วงครึ่งเวลาแรกเดี๋ยวมาชมกันต่ออีก45นาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับในการ เล่นเกม PES 2016พาทีมชาติลาวชิงแชมป์โลกนะครับ สู้กันต่อไปครับ ต้องเร่งเกมขึ้นแล้วครับโซเลสให้เราจ่ายมาจังหวะนี้เอาแล้วครับรามิเลส จังหวะนี้ตวัดมากาวานี่จังหวะนี้มีดึงลงแล้วตวัดขึ้นกลับมาโอ้โหดูครับยังดีที่แม่ถลำไปแล้วครับถ้าตำแหน่งนั้นไม่มีใครอยู่ซ้อนอีกคนหนึ่งนี้อันตรายเหมือนกันครับทีมชาติลาวให้มาโอ้โหครับตัดได้รามิเลส ไปซ่อนรามิเลสตัดได้คืนมาที่เดโกโกดินฉาครับโกดินแล้วลงไปได้ สุกจินดา speed ของเขาโอ้โหวันนี้แม่ไม่พร้อมเท่าไหร่ครับสุกจินดาจังหวะเมื่อสักครู่เหมือนเจ้าตัวจะ วิ่งช้าลงด้วยครับ แต่ว่าต้องใช้ความขยันนะครับไล่ pressing กดดันอุรุกวัยเข้าไปตลอดทั้งเกมครับอย่าเล่นผ่อนเกมนะครับเราต้องสู้เต็มที่ครับดูแมตช์เมื่อคืนนี้สนุกมากนะครับคู่ของบาเยิร์นกับยูเวนตุสเอาครับมาจังหวะนี้โรดริเกสซัดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอ2-2เลยครับ คริสเตียนโรดริเกสครับซัดให้กับ อุรุกวัยตีเสมอทีมชาติลาวไปได้ครับต้องบอกว่าลูกยิงของเขานี่ อันตรายนะครับแล้วก็ป้องกันยากครับ1-1ไปแล้วครับ มาดูจังหวะภาพช้าครับลูกขึ้นหม่งให้ของเอดิสันกาวานี่คือแรงปะทะนี่เราสู้ไม่ไหวครับ แล้วชิปข้ามมาเลยครับ เพราะ speed ตามนี้มันไม่ทันแล้วนะครับเราขาดนี้ขาดผู้ไมส่วนดีครับเซนเตอร์แบ็กของเรา โอ้ตามไม่ทันครับ 1-1 ครับ2-2 ครับขอไป โอ้เล่นไปภาคไปนี่ก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับเอาละครับสู้กันใหม่ครับ ตอนนี้2-2ครับทีมชาติลาวพบกับ อุรุกวัยให้สั้นๆเราเสียบอลครับจังหวะนี้ รามิเรสเก็บได้ ยังไว้ใจไม่ได้ครับอุรุกวัยยังมี ผู้เล่นที่อันตรายรอบด้านอยู่นะครับพิสงยังไม่ต้องพูดถึงนะครับทั้งโซเรสทั้งกาวานี่ วิ่งเข้ามาต้องพยายามไล่กดดันให้มากครับงัดมาจังหวะนี้ เอาแล้วเข้าผิดเอากาวานี่แตะมาโอ้โหยังดีครับไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ โอ้ต้องระวังลูกโยนยาวของเขาครับจังหวะเรา speed มานี่มันไม่ทันนะครับ นะครับเราต้องชิงบอลกันให้ดีครับโอ้โหเสียบอลอีกแล้วครับ โซเลสให้อย่างดีที่มโนรมมาช่วยไว้ได้ สุกินดา เอาคืนกลับมาต้อง <laughs> ไม่ดีครับ อันนี้บุญมาแล้วเอาดักได้ครับแล้วทางขวาขออยู่ โอ้โหจังหวะจะเปิดให้นี่ติด แหมตอนนี้เป็นความกดดันของทีมชาติลาวเลยนะครับโอ้โหแล้วเล่นดีขึ้นมาเลยครับอุรุกวัยพอตีเสมอได้แต่ว่าทำเสียบอลเองครับจังหวะนี้แก้วเวียงเพชรดึงรอครับ ต้องค่อยๆชิงบอลไปเจาะเข้าไปติดอีกแล้วครับกอนซาเลส ให้ที่โซเลส อย่างดีครับที่ดักได้ เปลี่ยนแกนมาครับเราต้องมองถึงช่วง โอ้โหพละกำลังของนักเตะเราด้วยนะครับมาแล้วครับโรดริเกสคริสเตียนโรดริเกส โอ้โหให้มาจะมีหลุดเลยครับ แล้วรออยู่ข้างหน้าเอดิสันกาวานี่ดึงหลอกแล้วจ่ายมาติดจังหวะนี้ พยายามเล่นใจเย็นก่อนนะครับมองดูเพื่อนแล้ว สวยครับแก้ไขได้ดีทศศิราชให้ที่ ครับจังหวะสวนกลับมา โอ้โหสไลด์ดักไล่ครับโกดิน โซเลสตวัดตรงนี้ติดพินแก้วคำลาครับโอ้โหตามไป ประกบให้ดีครับ แล้วเบียดกันจังหวะนี้ ยังมาเข้ามือของแสงพระจันทร์ครับโอ้โหตัวนี้กดดันนะครับเล่นไปนี้กดดันยอมรับก็ว่ามันเริ่มยากขึ้นนะครับ อุรุกวัยนี่ปรับแผนมาโอ้โหแล้วเขาจ่ายยังไงก็เราจ่ายยังไงก็ติดแล้วครับตอนนี้ โซเลสเข้าแย่ง แก้ไขมาติดอีกแล้วครับกอนซาเลสงัดมาแล้วหลุยส์โซเลสเกี่ยวลงจังหวะนี้เปิดมาแล้วยังดีครับที่มาแย่งไว้ได้โอ้โหดูครับ ครับสุขจินดา เอาแล้วได้อยู่ครับสุขจินดานาถผาสุขเลี้ยงมาเองนี่แหละครับความ มั่นใจของเขาครับสุขจินดา เรารอเพื่อนอยู่ให้ไปทางขวาแล้วคืนกลับมาครับตรงนี้ครับรออยู่ ปั่นจังหวะนี้โอ้ยไม่ได้ครับ ว่าคิดว่ายิงแล้วโค้งเข้าไปเลยครับ ลูกยิงของสุขอาภรณ์ โอ้โหเจ้าตัวสีดแล้วจะนี่ครับยิงให้มันโค้งโอ้โหเป็นโค้งไม่พอครับ <laughs> แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ อาราคัสไอตาโอ้โหอ่านชื่อไม่ทันเลยเมื่อกี้เร็วมากของทีมชาติอุรุกวัยลงมาครับตอนนี้มาที่สุขจินดา ครับดึงหลอกดีครับเขาเป็นผู้เล่นที่ไว้ใจได้ของทีมชาติลาวครับโอ้โหดูแล้วชนจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โหแย่งบอลจากเท้าผู้เล่นอุรุกวัยนี่ยากนะครับ เสมอ 2-2 นี่เลยครับเราให้มันจะมีถ้าหลุดนี่งานก็โอ้โหล้ำหน้าครับ อุ้ย <laughs> เกือบไปครับไม่ยังดูรายชื่อผู้เล่นที่ลงมาใหม่ของอุรุกวัยยังไม่ได้เลยนะครับแมนดูรายชื่อไม่ทันครับเร็วมาก ใจเย็นๆครับ77นาทีเสมออยู่ 2-2 ครับ เราแพ้ไม่ได้นะครับแพ้เราตกรอบเลยนะครับ เอากับมโนรมพลิกสวย ต้องค่อยๆตอบบอลครับให้มาจะมีเอามโนรมแต่แล้วซัดด้วยขวาลูกนี้ยิงโอ้ไม่เข้า เอ้ย อุ้ย โอ้ดูครับให้แล้วคือหลุดแล้วครับจังหวะนี้มันต้องได้ครับแต่ว่าลูกยิงโอ้โห ยิงออกไปเองครับขออภัยด้วยครับ โอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่ ครับโอกาสของทีมชาติลาวมาหนิ่งๆเลยครับเมื่อสักครู่แต่ว่านี่ครับสุกินดาอยู่ข้างใน งัดมาให้ก็ไม่ได้เลยครับเอาแล้วเป็นฝั่งเอาดักได้ดูความขยันพลิกมาจังหวะนี้แล้วมาเองครับสุกินดาเข้าไปแย่งมีโอกาสจะยิงลูกนี้ยิงได้ไหมยิงชนเสาโอ้โหดูครับ โอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้มันคลุกคลิกคลุกคลิกครับคือพยายามเบียดแย่งแล้วสุกิดาวิ่งสอดขึ้นมาครับ กาเซเลสนี่ ประกบไม่ดีครับดูก็ปล่อยให้หลุดมาแล้ว นี่ครับจังหวะไปแย่งบอลก็ยังอยู่ที่สุกิดาอยู่ครับดูก็เจ้าตัว สองคนนี่ลุมเขาไม่หยุดยิงไปชนเสาครับแล้ว ก็ยังไม่ได้ประตูครับโอ้ครับขอลูกเดียวครับขอลูกเดียว ไป11 นาทีแล้วครับสู้กันต่อไปครับเราต้องมุ่งมั่นนะครับเกมนี้ มโนรมขึ้นมงนี่ครับเก็บได้ก่อนใจเย็นครับตรงกลางอยู่สุกิดา เอาแล้วครับเขามาจังหวะนี้ ไม่กล้าเข้าเราให้มาทางขวาไม่ล้ำหน้าครับตรงนี้กระชากหนีมาได้เอาแล้วครับตัดเข้ามาแล้วตรงหน้ารออยู่จ่ายว่ายิงโอ้โหเรียบร้อยครับ ได้ไหม3-2โอ้โห ตอนนี้ครับสุกิดานาถผาสุก โอ้ทีมชาติลาวตอนนี้ขึ้นนำอุรุกวัยอีกแล้วครับ3-2ครับ นี่เลยครับความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็มุ่งมั่นในรูปเกมเลยครับอุรุกวัยก็จะบุกแต่ว่าพวกเขาเสียบอลจากแดนกลางครับแล้วหนีมาได้ครับนี่ครับต้องชมคนนี้ครับ ผู้สายโคเจริญครับเห็นแล้วให้ไม่ล้ำหน้าครับทะลุช่องมาสุกิดารออยู่แล้วครับฮอสเรียบร้อยครับ3-2แล้วก็เราต้องนึกถึงเวลาที่เหลือครับอย่าเสียประตูเพิ่มครับเอาเลยครับลุ้นเข้ารอบ ลุ้นเข้ารอบ <laughs> ลุ้นเข้ารอบ เฮ้ยช่วยกันให้ดีครับโอ้เขาเบิ้ลเร็วขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้เอดิสันกาวานี่เขาถึงก่อนแต่ว่าเราส่งให้โกเอาจริงไกเฮ้ยมือโกโอ้โหครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับแสงพระจันทร์ โอ้ต้องนิ่งๆครับตอนนี้เล่นง่ายๆครับหาครับมา ทางขวารออยู่ครับ เอาเราเสียบอล โอ้ครับทำไมโดนแย่งไปง่ายดายจังเลยครับ ทีมแก้วคำลาเข้ามาจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้ว ขึ้นมง รับติดมือครับความเร็วทันที เอาละครับถ้าจบสกอร์นี้เราเข้ารอบนะครับสปีดหนีมาได้ครับเราให้มาเราดูครับกองหน้าวิ่งไปแล้วให้ทันทีครับสุกิดาพลิกกลับมา โอ้โหโดนบังลุม2ทดเวลา3นาทีครับยังเหลือเวลาอยู่กรรมการยังไม่ยอมเป่านกหวีดเวลาชิปมาจังหวะนี้แล้ว ปล่อยออกไปครับ โอ้ถ้าสกอร์นี้เราเข้ารอบรองนะครับ เดี๋ยวนะใจเย็นๆ ใจเย็นครับก็รับบอลจากผู้รักษาประตูครับเขาบีบขึ้นสูงแล้วครับ ก็เล่นง่ายๆครับจังหวะนี้อย่าไปกดดันตัวเองนะครับเรามีเวลาในการครอบครองบอลของเราอยู่ครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ สปีดมาสไลด์ดักแล้วหมดเวลาครับโอ้โหครับ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับทีมชาติลาวเอาชนะอุรุกวัยไปได้3-2แล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปครับ ต้องชมสปิริตนักเตะทีมชาติลาวจริงๆครับ แหมสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็เป็นฝ่ายกุมชัยชนะในเกมนี้ไปครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปพบกับทีมชาติใดนะครับในรอบรองชนะเลิศครับผม โอ้โหครับเจอกับฝรั่งเศสครับ แล้วอีกคู่หนึ่งก็คืออาร์เจนตินากับสเปนในรอบรองชนะโอ้โหครับเราต้องมาลุ้นกันครับว่าเรา เดี๋ยวมาดูครับมาดูการจัดสายครับนี่เลยครับในรอบรองรอบต่อไปนะครับทีมชาติลาวจะพบกับฝรั่งเศสครับแล้วก็อาร์เจนตินาจะพบกับสเปนครับ คู่นี้ต้องมันมากๆแน่ๆครับทั้งสองคู่นะครับ เอาครับเราทำสำเร็จครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับรอบ4ทีมสุดท้าย นี่แหละครับเดี๋ยวต้อง save ไฟล์ไว้ก่อนเดี๋ยวไฟดับนะฮะ <laughs> โอเคครับ นี่ครับ save เรียบร้อย ครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับในการพาทีมชาติลาวชิงแชมป์ฟุตบอลโลกในเกม PES 2016 นะครับรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเจอกับฝรั่งเศสครับผม ถ้าเราเข้าชิงได้ลุ้นเจอกับ อาร์เจนตินากับสเปนครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาครับผิดพลาดประการใดทำให้เพื่อนๆถูกอกถูกใจหรือไม่พอใจอย่างไรขออภัยด้วยนะครับผมฝึกภาคฝึกบรรยายไทยนะครับขอบคุณทุกคำแนะนำติชมที่แนะนำเข้ามาครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม